สวัสดีค่ะ วันนี้มาแกะกล่องสุ่มเบบี้ทรีหัวโต
อันนี้ก็คือกล่องสุ่มเบบี้ทีหัวโตนะคะทุกคนวันนี้เราจะมาแกะลุ้นกันว่ากล่องนี้เราจะได้ตัวไหนกันค่ะสอง
เดี๋ยว มีถึง
secret เลยนะคะ
เดี๋ยวเรามาแกะลุ้นกันว่าจะได้ตัวไหน
เดี๋ยวจะให้พี่ไว้เลือกตัวที่พี่ไว้อยากได้นะคะ
อันนี้เล็ก
อันนี้แล้วก็
อันนี้ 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 อันนี้ไม่ชอบ ไม่ชอบ
อ่าและนี่ก็ตัวที่พี่ไว้ไม่อยากได้ก็คือตัวนี้ ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้สามตัวนะคะ อ่ามาแกะลุ้นกันเลยดีกว่า พี่ไว้เปิดได้เลยเราจะไม่ดูการ์ดก่อนนะคะ
ทำไมคนมันนุ่มจังอ่ะ
ลองจับตาดูสิคะว่าเป็นตาอะไร
อืม
จับดูแล้วเราคิดว่าเป็นตัวอะไรคะ น้องกระตุยเหรอ ฉีกเลยอยากลุ้นแล้วเหมือนกัน
เนอะเนอะเนอะคิดไว้อ่ะตัวอะไรเนี่ยอุ้ยได้ดักกิ้งเลยหนูชอบดักกิ้งนะโอ้ตาใหญ่นะ
อุ๊ยตาใหญ่มาก ได้เป็นยูนิคอร์นค่ะทุกคนตากิ้งอันใหญ่มาก
หนูชอบ ว้าหนูชอบ
อ่ะไหนกิ้งตาให้ดูหน่อย
อยู่ดีๆหนูก็ได้ตาตากิ้งหนูชอบตัวนี้แม่บอกหนูว่าหนูจะได้ตากิ้งนั่นเองก็ยังเล็กอยู่นะ
อู้การ์ดก็เป็นตากิ้งเหมือนกันนะ น้องตัวนี้ก็เป็นเบบี้ทีหัวโตนะคะ มีเขาเป็นม้ายูนิคอร์นเลย แล้วแก้มก็เป็นลายกู๊ดไนท์นะคะ ตัวนี้น้องหน้าใหญ่ตาใหญ่มากจริงๆเลยค่ะ แล้วก็ข้างหลังน้องก็จะเป็นกระเป๋าด้วยนะคะ เขาบอกว่าหน้าอันนี้เท่ากับเบบี้ที สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะทุกคน ส่วนตัวของมันก็น่าจะเท่ากับเบบี้ที วี สาม สามารถใส่ชุดของเบบี้ที วี สาม ได้ด้วยตรงหัวน้องก็จะมีกระเป๋าด้วยนะคะ
และ
แต่ว่าใส่อะไรได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ค่ะ แล้วพี่ไว้ก็ได้เป็นตัวที่พี่ไว้อยากได้เลยนะ รอบนี้ไม่มีเสียใจเพราะว่าน้องน่ารักสุดๆไปเลยค่ะ
ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe ให้หนูด้วย บ๊ายบาย